ละครชีวิตรัก โคโยตี้สาวกระชากรักตอนที่ 6 นานายอมกลับไปหาอีริกที่บ้านทำให้ชายหนุ่มดีใจมาก ที่ได้เห็นหน้าเธออีกครั้ง นานา นี่คุณกลับมาหาผมแล้วเหรอ ผมดีใจที่สุดเลย ที่ตื่นขึ้นมาในเช้าวันนี้แล้วเจอหน้าคุณ ค่ะ ฉันกลับมาแล้วค่ะอีริก ฉันกลับมาหาคุณแล้ว ผมดีใจมากเลย รู้ไหมว่าผมตามหาคุณมานานแค่ไหนแล้ว คุณคิดถึงฉันอย่างนั้นล่ะคะอีริก คิดถึงสิ ไม่คิดถึงคุณแล้วผมจะไปคิดถึงใคร ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ ว่าเรารู้จักกันไม่นาน แต่ผมกลับรู้สึกผูกพันกับคุณได้มากขนาดนี้ ผมคิดถึงคุณมากจริงๆ ขอบคุณที่ยังอุตส่าห์คิดถึงฉันนะคะอีริก พูดอะไรอย่างนั้นเราอุตส่าห์อะไร ผมคิดถึงคุณจริงๆ เราตัดสินใจคบกันแล้วนี่ อยู่ๆทำไมคุณถึงได้ทิ้งผมไปอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ฉันแค่ต้องการไปทบทวนจิตใจของตัวเองเท่านั้นเอง เพราะฉันคิดได้แล้ว ฉันก็กลับมา โอเค ผมจะไม่รื้อฟื้นเรื่องเก่าๆที่มันผ่านมาแล้ว ผมถือว่าคุณได้กลับไปทบทวนใจตัวเอง คุณมาเหนื่อยๆ ขึ้นไปพักผ่อนบนห้องก่อนเถอะ ไม่ทันที่หญิงสาวจะได้ขึ้นไปอาบน้ำพักผ่อนอย่างที่อีริกบอก ผู้หญิงคนหนึ่งก็เดินเข้ามา นี่เธอยังอยู่ที่นี่อีกเหรอเนี่ย นี่คงเป็นเมียน้อยของอีริกสินะ นี่ทำไมถึงคิดว่าฉันจะเป็นเมียน้อยของอีริกฮะ ก็ ฉันเป็นภรรยาของอีริก คุณเป็นผู้หญิงอีกคนก็ต้องเรียกเมียน้อยสิคะ เธอยังไม่ได้แต่งงานกับเขา กล้าเรียกฉันว่าเมียน้อยได้ยังไง เธอหนีไป หนีไปแล้วทำไมไม่ไปรับแล้วกลับมาทำไม หนีไปแล้วก็กลับมาได้ค่ะ ฉันรู้ว่าฉันรักอีริก ฉันก็กลับมา ทำไมคะ คนเราจะเปลี่ยนใจกันไม่ได้หรอ หน้าด้าน เธอมันด้าด้านที่สุด รับปากฉันแล้ว ว่าจะไปก็ยังกลับมา ใครกันแน่ที่หน้าด้าน เราสองคนรักกันกำลังจะแต่งงานกัน คุณก็แย่งเขาไปจากฉัน นี่แกว่าฉันเหรอ ความจำแกเสื่อมหรือไง ถึงไม่รู้ว่าฉันมาก่อน คุณแย่งเข้าไปจากฉัน ยังมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกนะ ใครกันแน่ที่แย่ง ฉันกับอีริก รักกันอยู่ดีๆ แกก็เข้ามาแทรกกลาง พูดบ้าอะไรว่าฉันมาแย่ง แกนี่ท่าจะสมองเสื่อม อย่าเพิ่งทะเลาะกันเลยนะ ผมว่าเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ชายหนุ่มขัดจังหวะก่อนที่หญิงสาวทั้งคู่จะทะเลาะกันไปมากกว่านี้ ที่แท้ อีริกก็มีเมียน้อยจริงๆ มีผู้หญิงที่ชื่อแอนนี่อยู่ที่บ้านหลังนี้ แล้วก็มีลูกด้วย เด็กคนนั้นคือลูกของคุณเหรอ คุณแอนนี่ เอ๊ะ เธอนี่จะบ้าได้ยังไง คริสตี้เขาก็เป็นลูกฉันนะสิ มาถามทำไมแบบนี้เนี่ย คุณคิดจะแย่งเขาไปจากฉันจริงๆน่ะเหรอคะ เธอนี่มันบ้า พูดจาอะไรกลับไปกลับมา วกวน เหมือนคนความจำเสื่อม เปล่าซะหน่อยค่ะ ฉันไม่ได้ความจำเสื่อมอะไรทั้งนั้น ฉันก็แค่เบลอๆเพลียๆไม่สบาย เลยจำสับสนนิดหน่อย หญิงสาวบอกแล้วรีบเดินหนีไปก่อนจะโดนจับได้ว่าความจริงแล้ว เธอความจำเสื่อม ที่รัก ผมขอเข้าไปหาคุณที่ห้องได้ไหม ฉันว่ามันคงไม่เหมาะหรอกค่ะอีริก อะไรคือไม่เหมาะ เราสองคนรักกัน กำลังจะแต่งงานกัน ทำไมผมจะเข้าไปที่ห้องคุณไม่ได้ ก็ที่บ้านนี้ยังมีผู้หญิงอีกคนคาราคาซังอยู่นี่คะ คุณจะให้ฉันแต่งงานกับคุณได้ยังไง แต่ผมกับแอนนี่เราไม่ได้มีอะไรกันนานแล้วนะ เราสองคนเลิกคบกันไปนานแล้ว ไม่นาน แต่ก็มีลูกด้วยกัน พูดอะไรของคุณ ผมกับแอนนี่เรามีลูกด้วยกันมาตั้งนานแล้ว แอนนี่กับคริสตี้มีความสัมพันธ์ยังไงกับผม คุณก็รู้ดีนี่ คุณเป็นอะไร อย่าบอกนะว่าความจำเสื่อม อย่างที่แอนนี่เขาพูดไว้จริงๆอะ เปล่าค่ะ ฉันขอตัวนะคะ ปวดหัวมากเลย จะไปไหน เราสองคนไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้วนะ เราควรจะอยู่ด้วยกันสิ ฉันไม่พร้อมจะนอนกับคุณตอนนี้ค่ะ เมื่อไหร่จะพร้อม ผมรอมานานมากแล้วนะ เมื่อไม่มีผู้หญิงคนอื่นอยู่ที่บ้านหลังนี้ ถ้าคุณไล่แอนนี่ออกไป ฉันก็พร้อมที่จะเป็นของคุณ แอนนี่เข้ามาพักที่นี่ เพราะว่าคริสตี้มาพักฟื้นที่บ้าน เราไม่มีอะไรกันแล้ว แค่ทำเพื่อคริสตี้เท่านั้นเอง ฉันพร้อมเมื่อไหร่ ฉันจะบอกคุณเองค่ะ แต่ตอนนี้ไม่พร้อม อย่านานนักเนี่ย ผมรอไม่ไหว ไม่นานหรอกค่ะ ฉันขอออกไปเดินเล่นสักครู่ ผมขอไปด้วย คุณไปดูคริสตี้กับแม่ของคริสตี้เถอะค่ะ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันอยากเดินเล่นคนเดียว คุณไม่ได้โกรธผมแน่นะ ไม่โกรธแล้วค่ะ ฉันเข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างดี หญิงสาวบอกแล้วขอตัวออกมาโทรศัพท์ด้านนอก ฮัลโหล คุณไบรอัน ว่าไง เห็นแล้วใช่ไหม ว่าที่บ้านหลังนี้มีผู้หญิงชื่อแอนนี่ แล้วก็มีลูกชื่อคริสตี้จริงๆ เขาสองคนมีอะไรกันลับหลังคุณ ฉันเชื่อแล้ว ฉันยินดีจะขโมยความลับทุกอย่าง ที่เกี่ยวกับอีริกที่คุณต้องการมาให้คุณ ดีดีมาก ผมจะจ่ายเงินค่าผลประโยชน์ของคุณอย่างงามเลย ไม่ต้องห่วงนะคุณนานา แต่คุณต้องให้เงินฉันเป็นเงินสด ฉันไม่รับเช็ค ฉันไม่ไว้ใจผู้ชายหน้าไหนอีกแล้ว ได้เลย ไม่ต้องห่วง ผมจะเบิกเงินสดไปให้คุณเอง ที่แท้ เธอก็รับเงินมาจากไอ้ไบรอันอย่างนั้นเหรอ ฉันจำเสียงของมันได้ คุณอีริก เธอมันชั่วช้ามากนะ ใช้ความรักของฉันเป็นเครื่องมืออย่างนั้นเหรอ คุณอีริกคะคือฉัน เธอจะได้รู้นานาว่าเวลาที่ฉันไม่ใจดีมันเป็นยังไง ที่ผ่านมาฉันคงใจดีกับลูกหนี้อย่างเธอมากเกินไปสินะ คุณจะทำอะไรฉันน่ะ ฉันจะทรมานเธอให้ถึงที่สุด ให้มันสาสมกับที่เธอคิดทรยศฉัน คนอย่างอีริกไม่เคยปล่อยให้มีใครทรยศโดยไม่ทำอะไร อย่านะคุณอีริก ทำดีด้วยไม่ได้ดี ก็ทำชั่วมันไปเลยละกัน ที่แท้ที่เธอเข้าหาฉันไม่ได้เป็นหนี้ หาเงินไปรักษายาย แต่เพราะเธอตั้งใจเข้ามาปอกลอกฉันตั้งแต่แรก ไม่นะคะ คือฟังฉันก่อน มันนี่เลย ไม่มีคำว่าปราณีอะไรสำหรับผู้หญิงอย่างเธออีกแล้ว คุณอีริก ได้โปรดเถอะ ฟังฉันอธิบายก่อน ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น มานี่ ชายหนุ่มบอกเสียงเหี้ยม แล้วลากตัวหญิงสาวออกไป มีเสียงของเธอโวยวาย ปล่อยฉันนะคุณอีริก ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับโคโยตี้สาวกระชากรักค่ะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบเรื่องนี้กันนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ